ฮ่าเบื่อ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 ทำไมพออยู่คนเดียวแล้วมันน่าเบื่อแบบนี้เนี่ย เอ้าไอ้แมวเชิญมา ฮัลโหลว่าไงมึง
เป็นไงบ้างพี่ได้คุยกับไอ้มาร์กยัง
ไม่อะก็ตั้งแต่วันนั้นที่ลงคลิปก็ไม่ได้คุยอีกเลย
เอ้าแล้วทำไมไม่เคลียร์กันอ่ะ
มึงจะให้กูเคลียร์อะไร กูไม่ได้ผิดสักหน่อย
พี่จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้หรอ
ก็เปล่า แต่กูแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมนางไม่คุยกับกูตรงๆ
ผมรู้ว่าพี่คิดไงแล้วผมก็เข้าใจไอ้มาร์กด้วย
ไม่มึง คือจริงๆอะนางควรมาคุยกับกูตรงๆ ไม่ใช่ไปลงคลิปแบบนั้น คือมึงเข้าใจปะว่ากูก็โตแล้วอะเออนางก็โตแล้วอะคือแบบน้อยใจอะไรก็บอกดิ แล้วอีกอย่างอะมันก็คืองานปะวะ กูบอกนางไปแล้วนะว่าเออช่วงเนี้ยขอทำคลิปกับแมวก่อน
พวกพี่แค่ไม่เข้าใจกันเอง
ฮ่ากูเหนื่อยแมว
เคลียร์ไหมพี่เดี๋ยวผมเชิญมันมาให้
นางจะเข้าปะล่ะถ้านางรู้ว่ามึงอยู่กับกูอะ
นี่ไงมาแล้ว
มึงเชิญมากูก็คิดว่าอยู่กับไอ้ฟิล์ม
มึงเคลียร์กับพี่ใบดิเป็นแฟนอะไรไม่ทะเลาะกันไม่คุยกันอ่ะ
นางพร้อมจะเคลียร์ปะล่ะ
ไม่พร้อมคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้มั้ง
คุยกันดีๆ
แล้วเธอเป็นอะไร บอกเขางี่เง่า เขาแค่น้อยใจอะ
ไม่คือเขาแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่คุยกับเขาตรงๆอะแล้วเธอไปลงคลิป แล้วอย่างเรื่องแมวอะเขาก็บอกแล้วปะแล้วเขาก็โทรคุยกับเธออยู่นะ แล้วมาร์คเธออย่าลืมนะว่าเขา29แล้วเว้ยเขาไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะ มีอะไรบอกกันตรงๆดิ
ก็เขานอยอะ เขาเสียใจนะเว้ย
แล้วเขาไม่เสียใจมั้ง
เขาขอโทษ
ดีกันดีกัน
อืมเขาก็ขอโทษเหมือนกัน
กันดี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 กัน
โอเคครับ เขาขอโทษนะ เขารักเธอนะ ไม่เคยอยากให้ทะเลาะกันเลยอะ
เขาก็รักเธอค่ะ รักเธอมาก
นี่กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
ๆ และถึงเขาจะรักเธอมากแค่ไหน เขาอยากให้เธอรู้ไว้ว่าเขาถูกเสมอ แล้วต่อให้เขาจะผิด เขาก็ถูก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เธอผิด
เยี่ยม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 หมดหน้าที่กูแล้วบาย
จ้า
และแล้วก็จบลงด้วยดี Happy Ending